พยศรักบอส EP 2 ผู้แต่งองุ่น องุ่นพวงใหญ่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนตอนใหม่ๆ
เมเปิลเข้ามาภายในห้องของเซน ขณะที่ชายหนุ่มนั่งอ่านเอกสารอยู่ เขาเหลือบมองหญิงสาวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าโต๊ะทำงานของเขา เซนทำเป็นไม่สนใจเมเปิลที่ยืนรอเขาอยู่ตั้งนาน โทรศัพท์มือถือสั่นบนโต๊ะไปมาไม่หยุด เซนเอื้อมมือถือกดรับสาย นาตาลี คุณโทรมามีอะไรด่วนหรือเปล่า เซนพูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด คนปลายสายส่งน้ำเสียงออดอ้อนแสนหวานออกมา จนเมเปิลที่ยืนอยู่สามารถได้ยินเสียงนั้น คืนนี้คุณมาค้างกับฉันไหมคะเซน ฉันจะได้เตรียมอาหารโปรดของคุณไว้ เซนเหลือบตามองเมเปิลแล้วตอบนาตาลี ได้สิ ผมเองก็คิดถึงคุณอยู่พอดี คืนนี้เราเจอกันนะที่รัก นาตาลีขานรับเสียงหวาน เมเปิล คุณมายืนในห้องผม คุณต้องการอะไร เซนมองสีหน้าท่าทีเฉยเมยของเมเปิล ผู้จัดการให้ฉันนำเอกสารมาให้บอสเซนนะคะ เมเปิลวางแฟ้มเอกสารไว้บนโต๊ะของเซน แล้วหันหลังตั้งท่าจะเดินออกจากห้อง เธอจะไม่รอก่อนหรือไง หรือจะต้องให้ฉันถือไปให้ผู้จัดการของเธอเอง เมเปิลรีบหันควับกลับมายืนรออยู่เบื้องหน้าโต๊ะของเซนเช่นเดิม กว่าเซนจรดปากกาเซ็นชื่อลงในเอกสาร เมเปิลก็ยืนรอจนเกือบขาแข็ง เธอยืนทำสีหน้าเบื่อโลก ไม่สนใจชายหนุ่มตรงหน้า เย็นนี้คุณกลับพร้อมผม ผมมีเรื่องจะคุยกับคุณเมเปิล ช่วงเย็นหมดเวลางานแล้วนะคะ ฉันไม่ทำงานล่วงเวลาค่ะบอส ต้องขอโทษด้วย แต่ผมสั่งให้คุณทำ คุณจะทำหรือไม่ทำ เมเปิล คุณกล้าขัดคำสั่งผมเหรอ เซนจ้องมองเมเปิลด้วยสายตากดดัน เมเปิลถอนหายใจ ค่ะบอส งั้นฉันขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะคะบอส เมเปิลเดินเข้าไประเบิดอารมณ์ของเธอภายในห้องน้ำ เสียงตะโกนของเธอดังออกมาจนถึงภายนอกห้องน้ำ เซนยืนฟังด้วยสีหน้าดำคล้ำ เธอถึงกับกล้าว่าเขาลับหลัง ดี เย็นนี้ฉันจะสั่งสอนให้เธอไม่กล้าพยศอีกคอยดู เซนยิ้มที่มุมปาก เมเปิลนั่งทำงานจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึง2 ทุ่ม เธอถึงรู้ตัวว่าเธอลืมใครบางคนไปซะแล้ว แต่ช่างเถอะ เขาไม่มีทางรอเธอจนถึงเวลานี้แน่นอน เพราะคืนนี้เขามีนัดสำคัญ เมเปิลเดินลงมารอรถอย่างสบายอารมณ์ ดูท่าเธอจะเป็นลูกน้องที่ไร้ความรับผิดชอบจริงๆนะ ถึงขนาดกล้าให้เจ้านายอย่างฉันรอเธออยู่นานขนาดนี้ สีหน้าโกรธจัดของเซน เมื่อเห็นหญิงสาวตรงหน้าไม่ใส่ใจนัดของเขา เมเปิลได้แต่นึกในใจ ซวยจริงๆ ทำไมบอสเขาถึงยังไม่กลับอีก เมเปิลแกล้งทำหน้าตาน่าสงสาร ขอโทษด้วยนะคะบอส พอดีฉันมีงานด่วนมาก จนลืมดูเวลาทำให้บอสต้องรอฉันนาน เซนเบื่อที่จะฟังคำแก้ตัวซ้ำไปซ้ำมาของหญิงสาว เขาจับข้อมือของเธอ แล้วพาเธอเดินตรงไปที่รถแล้วขับออกไปจากบริษัท บอสจะพาฉันไปไหนคะ เซนมีท่าทีนิ่งเฉยไม่ตอบคำถามของเมเปิล เธอดึงที่เปิดประตูรถเพื่อกระโดดลงจากรถ แต่ระบบล็อกของรถดีเกิน จนเธออดโมโหไม่ได้ เมเปิลพยายามเปิดประตูอยู่หลายครั้ง แต่กลับเปิดไม่ออก เธอได้แต่นั่งกอดอกไปจนถึงที่หมาย รถแล่นเข้าไปจอดภายในภัตตาคารแห่งหนึ่ง คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมคะบอส แล้วเธออยากให้ฉันพาเธอไปที่ไหนล่ะ ตอนเนี้ยฉันหิวมาก เซนเดินนำหน้าเมเปิลเข้าไปภายในภัตตาคาร อาหารถูกจัดวางไว้ พร้อมรอเจ้าของโต๊ะ เมเปิลถึงกับตาโต อาหารมากขนาดนี้สองคนจะทานหมดไหม เซนกับราวล่วงรู้ความคิดของหญิงสาว ทานไม่หมดคุณก็ห่อกลับบ้านสิ เมเปิลยิ้มกว้างเมื่อเธอได้รับอนุญาตให้ห่ออาหารกลับบ้าน อาหารหลายอย่างราคาแพง จนเงินเดือนพนักงานของเธอแทบไม่มีเงินซื้อได้ เธอค่อยๆลองทานอาหารทีละจานอย่างมีความสุข จนลืมคนที่นั่งทานอยู่ตรงข้าม เซนมองใบหน้าของเมเปิลที่เพลิดเพลินกับการทานอาหาร จนกระทั่งลืมเขา เซนอดถามใจตนเองไม่ได้ว่าเขาต้องการอะไรจากเมเปิล ทั้งที่เธอเคยพังงานวิวาห์ของตน แล้วทำให้เขาต้องเสียชื่อเสียง แต่เขากลับไม่โกรธเธอ แถมยังดีใจเสียด้วยซ้ำที่เขาไม่ต้องแต่งงานเพื่อธุรกิจ นั่นทำให้เขายังคงสถานะโสดจนกระทั่งตอนนี้ ขอบคุณนะคะบอส ที่เลี้ยงอาหารฉันในวันนี้แล้วยังมาส่งฉันที่บ้านอีก เมเปิลส่งรอยยิ้มสดใสพร้อมกับหอบหิ้วถุงพะรุงพะรังลงมาจากรถ เธอรีบวิ่งเข้าห้องอย่างเริงร่า เซนอมยิ้มท่าทางไร้เดียงสาของเมเปิล เขาอดถอนใจไม่ได้ เธอเป็นสาวน้อยซื่อบื้อสมบูรณ์แบบจริงๆ ไม่อย่างนั้นคงไม่ถูกแนนนี่หลอกใช้ให้มาพังงานวิวาห์ของเขาเป็นแน่ นาตาลีเดินเข้ามาภายในห้องทำงานของเซน เธอเดินตรงเข้ามานั่งบนโต๊ะทำงานของชายหนุ่มที่กำลังยุ่งอยู่กับแฟ้มเอกสาร เมื่อวานฉันรอคุณทั้งคืนเลยนะคะเซน ทำไมคุณถึงไม่มาหาฉันล่ะคะ น้ำเสียงออดอ้อนของนาตาลีกลับไม่สามารถทำให้เซนหวั่นไหวได้ เธอโอบแขนรอบคอของชายหนุ่ม แล้วโน้มตัวมาใกล้เซน จนเห็นเนินอกขาวอวบอิ่มของเธออย่างชัดเจน เที่ยงนี้เราสองคนไปหาอะไรทานกันดีไหมคะเซน ชายหนุ่มถอนหายใจ งั้นคุณรอให้ผมเคลียร์งานตรงหน้านี้ให้เสร็จก่อน ที่เราจะไปทานมื้อเที่ยงดีกว่าไหมนาตาลี หญิงสาวยอมนั่งรอชายหนุ่มเงียบๆ เธอเท้าคางมองดูอดีตเจ้าบ่าวของเธอ ถึงแม้พ่อแม่ของเธอจะไม่ยินยอมให้เธอจัดงานแต่งกับเขาอีกครั้ง แต่ถ้าเธอเป็นของเขาล่ะ ก็ไม่มีทางที่พ่อแม่ของเธอจะกล้าปฏิเสธ เมเปิลเคาะประตูแล้วเดินเข้ามาภายในห้องของเซน เธอกลับพบว่าเขามีแขกอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว จึงเตรียมหันหลังเดินออกไปจากห้อง แต่เซนกลับเอ่ยขึ้นมา งานด่วนเอามาให้ผมเซ็นก่อน อีกเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอก เมเปิลเดินไปยังโต๊ะ แล้ววางเอกสารให้ชายหนุ่มที่นั่งก้มหน้าก้มตาเซ็นเอกสาร นาตาลีรู้สึกคลับคล้ายคลับคาว่าเธอเคยเจอผู้หญิงคนนี้ นาตาลีนึกได้ เธอเดินเข้าไปตบใบหน้าของเมเปิล แก แกคือคนที่ทำลายชีวิตคู่ของฉัน แกกล้ามาทำงานที่นี่ได้ยังไง นาตาลีเอื้อมมือไปเพื่อที่จะกระชากผมของเมเปิล แต่กลับถูกเซนปัดมือของนาตาลี แล้วยืนขวางตรงหน้าของเธอ ทำไมล่ะคะเซน คุณขวางฉันทำไม คุณปกป้องผู้หญิงน่ารังเกียจคนนี้ทำไม ที่นี่เป็นบริษัทของผม แล้วเธอเป็นพนักงานของผม คุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเธอนะนาตาลี แล้วที่ผู้หญิงคนนี้ทำกับเราสองคนล่ะคะเซน เธอน่ะรู้ไหม เธอทำให้ฉันและเซนต้องขายหน้าต่อหน้าคนมากมาย หยุดได้แล้วนาตาลี เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว เราควรจบได้แล้วนะ คุณออกไปก่อน วันนี้ผมคงไม่ว่างไปกับคุณนะนาตาลี สีหน้าของนาตาลีไม่พอใจ แต่เธอไม่อยากทำให้เซนโกรธ นาตาลีจึงยอมกลับไปแต่โดยดี เซนถามเมเปิลที่ยืนกุมใบหน้าที่แดง เป็นยังไงบ้าง เจ็บมากไหม ไหนขอผมดูหน่อยสิ เมเปิลหันหน้าหลบเลี่ยงจากสายตาคมกริบของเซน ฉันไม่เป็นอะไรค่ะบอส บอสช่วยรบกวนเซ็นเอกสารให้ฉัน ฉันจะได้ออกไปจากห้องนี้สักที เซนเปิดแฟ้มเอกสารแล้วบรรจงเซ็นลายเซ็นของเขาลงบนเอกสาร แล้วกดโทรศัพท์เรียกเลขาส่วนตัวของเขา เมเปิลได้แต่ยืนนิ่ง เธอคงตกงานแล้วสินะ เลขาเดินเข้ามาภายในห้อง เซนยื่นแฟ้มเอกสารให้เลขา เอาแฟ้มไปให้ผู้จัดการการตลาดด้วย เลขารับแฟ้มแล้วเดินออกไป เมเปิลถอนหายใจอย่างโล่งอก จู่ๆเธอถูกเซนจับข้อมือพาเธอไปที่รถ รถแล่นเข้ามาจอดภายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เมเปิลแปลกใจ บอสพาเธอมาโรงพยาบาลทำไมกัน หรือว่ามีใครเป็นอะไรถึงได้พาเธอมาที่นี่ด้วย เดี๋ยวค่ารักษาผมจ่ายให้คุณเอง คุณไม่ต้องห่วง บอสพาเมเปิลมาหาหมอ เธอไม่ได้เป็นอะไรมาก เดี๋ยวก็หายทำไมบอสต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย เซนลูบศีรษะของเมเปิลอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องห่วงนะ พรุ่งนี้ไม่มีใครใส่ใจเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้หรอก เมเปิล คุณหยุดงานจนกว่ารอยบนใบหน้าของคุณจะหายก็ได้ ผมอนุญาต ท่าทีห่วงใยใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเซนทำให้เมเปิลรู้สึกหวั่นไหว หัวใจดวงน้อยๆของเธอเต้นไม่หยุด เธอชอบบอสโดยไม่ทันตั้งตัว ทั้งที่เธอพยายามระมัดระวังหัวใจของเธอเป็นอย่างดี เมเปิลเธอเป็นไรหรือเปล่า ถึงจ้องผมเขม็งอย่างนี้ อย่าบอกนะ ว่าตกหลุมรักผมเข้าแล้ว ใช่ค่ะ บอส ฉันตกหลุมรักคุณ ฉันรักบอสเข้าแล้วจริงๆ พอบอสทำดีกับฉันจนฉันหวั่นไหว เซนดึงเมเปิลเข้ามากอด เขาไม่คิดว่าเธอจะยอมบอกความรู้สึกของตนเองกับเขา เมเปิลถึงแม้ผมจะเพิ่งรู้จักคุณได้ไม่นาน แต่คุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำให้ผมสนใจในตัวคุณ อยากรู้เรื่องราวต่างๆของคุณ และห่วงใยคุณ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมได้แต่เฝ้าถามตัวเองจนกระทั่งได้พบคุณอีกครั้ง ผมถึงได้รู้ใจตัวเอง ว่าผมชอบคุณ เซนจับคางของเมเปิลให้เงยหน้าขึ้น เขาโน้มใบหน้าใกล้จนเกือบชิดใบหน้าของหญิงสาว นางพยาบาลกระแอม คุณเมเปิลคะ ให้รอคุณหมอที่ห้องตรวจได้แล้วนะคะ ใบหน้าของทั้งคู่แดงก่ำอย่างห้ามไม่อยู่ เมเปิลรีบร้อนขอตัวไปห้องตรวจทันที เซนได้แต่ยืนหัวเราะตนเอง ที่ดันหวานผิดที่ผิดทาง นาตาลีพยายามโทรติดต่อเซนหลายครั้ง แต่กลับได้ยินเพียงเสียงฝากข้อความให้โทรกลับ เธอโกรธมากจนโยนโทรศัพท์มือถือลงพื้น ชิ้นส่วนโทรศัพท์แตกกระจัดกระจายบนพื้น ฉันจะไม่มีทางพลาดอีก เหมือน3 ปีก่อนแน่ เซนต้องเป็นของฉัน เวเดินเข้ามาภายในห้อง พบเศษชิ้นส่วนมือถือ เขาถึงถามนาตาลี ใครกล้ายั่วโมโหเธอ ที่รัก คุณไม่ควรขมวดคิ้วแบบนี้นะ เดี๋ยวจะไม่สวย เวโอบกอดนาตาลี ทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ลับกันมานาน โดยที่ครอบครัวของทางนาตาลีไม่เคยล่วงรู้มาก่อน เว ฉันอยากให้คุณช่วยกำจัดผู้หญิงคนหนึ่งให้ฉันหน่อย แล้วผมจะได้อะไรตอบแทนล่ะที่รัก ฉันจะให้เงินสดคุณ10 ล้านสำหรับการจัดการผู้หญิงคนนั้น คุณตกลงไหมคะเว ผมอยากได้คุณด้วยนะสิ มือของเวลูบไล้ลงบนเรือนร่างของนาตาลีไม่หยุด ได้สิคะ ถ้าคุณทำสำเร็จ เวจูบลงบนริมฝีปากแดงฉ่ำวาว สำหรับเขา เงินก็แค่ของแถม ถ้าหากเขาไม่ได้ครอบครองนาตาลีก็ไม่มีประโยชน์ ตลอด3 ปีมานี้ นาตาลีเห็นเขาเป็นแค่คู่นอน ในใจของเธอคิดจะครอบครองแต่เซนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นกลับทำให้เวยิ่งแค้นเซน เขามีอะไรที่เทียบไม่ได้กับเซน ไม่ว่าจะฐานะหรืออิทธิพล แต่เขากลับเป็นได้แค่เงาของอีกฝ่าย นาตาลี ผู้หญิงที่เขาทุ่มเทกายใจให้เธอ เธอกลับเห็นเขาเป็นเพียงคู่นอนลับๆ แต่เวก็ยอมที่จะทำทุกอย่างเพื่อนาตาลี ไม่ว่างานนั้นจะดำมืดขนาดไหน เขาหวังเพียงแค่ว่าสักวันนาตาลีจะยอมหันมามองเขาในฐานะคนรักบ้าง เซนขับรถมาส่งเมเปิลที่ห้องของเธอ ชายหนุ่มกำชับเธอว่าพรุ่งนี้เขาจะมารับเธอตอนเช้า เมเปิลได้แต่ส่งยิ้มอย่างเขินอาย เธอเดินเข้าไปในห้องกลับพบว่าแนนนี่นั่งรอเธอ เธอกลับมาแล้วเหรอ เมเปิล ดูท่าเธอจะมีความสุขมากจนลืมเพื่อนสนิทอย่างฉันแล้วสินะ เมเปิลมองแนนนี่ที่นั่งเชิดหน้า แนนนี่ เธอยังกล้าพูดว่าตัวเองเป็นเพื่อนสนิทของฉันอีกเหรอ เธอหลอกใช้ฉันให้ไปพังงานแต่งของเซน เพราะเธอโกรธที่เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น แนนนี่หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เธอโง่มาตั้ง3 ปีถึงจะฉลาด ในเมื่อเธอรู้ ฉันก็ไม่จำเป็นต้องแกล้งทำดีกับเธอ ฉันแค่อยากมาเตือนเธอเท่านั้น เมเปิล เธออย่าคิดว่าเซนจะหยุดอยู่ที่เธอเพียงคนเดียว เธอมีอะไรเทียบกับเซนได้บ้าง ไม่ว่าจะการศึกษา หน้าที่การงาน ฐานะทางสังคม ซินเดอเรลล่าน่ะเหรอ มีแต่ในนิทานเท่านั้นแหละ แต่ในชีวิตจริงเธอน่ะไม่มีทางเป็นได้หรอกนะ แนนนี่หัวเราะแล้วเดินออกไปจากห้องของเมเปิล โปรดติดตามตอนต่อไป
เพื่อไม่ให้พลาดนิยายตอนต่อไป อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน